สวัสดีค่ะ ชาวกรกฎลัคนาราศีกรกฎ เข้าสู่การทำนายดวงไตรมาสแรกของปี 65 ค่ะ การทำนายในครั้งนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 สำรับ สำรับแรกก็จะเป็นการทำนายแบบจักรราศี 12 ด้านนะคะ แบบละเอียดละเอียดกันเลย สำรับที่ 2 คำแนะนำจากไพ่ทาโร่และสำรับที่ 3 คำแนะนำจากไพ่ออราเคิลค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ ลัคนา กระดุมพระ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อริ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ วินาศ ชาวกรกฎผู้ที่เกิด 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหานะคะ และก็รวมถึงลัคนากรกฎด้วยค่ะ ก็ ลัคนานะคะ ชาวกรกฎได้ไพ่2ไม้เท้า 2 ไม้เท้าคือ การติดต่อเจรจาในเรื่องของการงานธุรกิจทางไกลต่างประเทศหรือการใช้ภาษาประสบความสำเร็จการงานรุ่งเรืองนะคะ ถ้ายิ่งมีการติดต่อพบปะการเจรจาด้วยจะยิ่งก้าวหน้ารุ่งเรืองค่ะ การงานดีนะคะ กระดุมพระการเงินค่ะ การเงิน ได้ไพ่4เหรียญการเงินจะเป็นประเภทที่จะต้องเก็บออมนะคะ เก็บหอมรอมริบค่ะ อย่าเพิ่งไปใช้จ่ายอะไรที่ไม่จำเป็นหรือว่าอย่าเพิ่งที่จะเอาเงินไปลงทุนอะไรนะคะ เก็บเงินไว้ก่อนนะคะ ในช่วง 3 เดือนนี้ สหัสช้าเพื่อนฝูงนะคะ เพื่อนฝูงได้ไพ่ Wheel of Fortune เพื่อนฝูงดีค่ะ เพื่อนฝูงจะมี นำโชคมาให้นะคะ คุณจะมีโชคกับเพื่อนฝูงนำโชคมาให้ค่ะ พันธุญาติพี่น้อง 4 ดาบ ญาติพี่น้องไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อาจจะพึ่งพาอะไรไม่ค่อยได้ หรือเขาเองก็กำลังลำบากอยู่นะคะกำลังตกงานอยู่ หรือกำลังนอนพักฟื้นไม่สบายอยู่ ญาติพี่น้องช่วงนี้ยังพึ่งพาอะไรไม่ได้ค่ะ ปุตตะบุตรบริวารได้ไพ่ The Hierophant นะคะ บุตรบริวารได้ไพ่พระมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เป็นคนดีได้ดังใจ หรือว่าบุตรบริวาร บางคนบุตรบริวารอาจจะกำลังไปถือศีลภาวนาหรือบวช หรือกำลังเป็นคนที่กำลังสนใจในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของศาสนานะคะ หรือว่าในเรื่องของการพัฒนาจิตใจอยู่ ดังนั้นบุตรบริวารเนี่ยเป็นมงคลนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือ อลิได้ไพ่ Eight of Pentacles นะคะ ก็เงินก้อนใหญ่จะเป็นอุปสรรคนะคะ ใครที่หวังว่าจะได้รับเงินก้อนใหญ่ที่มาจาก มรดกหรือเงินกู้นะคะ หรือว่าโชคตรงไหนนะคะ จากหนี้สินที่เขาเอามาคืนเรายังมีอุปสรรคอยู่นะคะ ยังไม่ได้รับเงินก้อนใหญ่ที่เราหวังไว้ค่ะปัตตานีคู่ครองนะคะ คู่ครองหรือหุ้นส่วนได้ไพ่5ดาบ มีความขัดแย้งกันค่ะ ในช่วง 3 เดือนนี้อาจจะมีเรื่องระหองระแหงขัดใจกัน มีความขัดแย้งกันนะหัวเสียใส่กัน หรือว่ามี ความคิดเห็นต่างกับคู่ครองคนรักหรือว่าหุ้นส่วนนะคะ มรณะค่ะ มรณะสุขภาพ สุขภาพจะเสียเงินเสียทองเพราะการดูแลรักษาสุขภาพอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย ต้องเข้าโรงพยาบาล หรือว่าดูแลรักษาสุขภาพต้องเสียเงินเสียทองค่ะ สุภะความสุขความสำเร็จนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ทองนะคะ ทำให้เราเนี่ยยิ้มกระหยิ่มยิ้มย่องมีความสุขนะคะ การเงินจะประสบความสำเร็จดังที่ตั้งเป้าหมายไว้ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนนะคะ หุ้นหรือว่าการเทรดหุ้น การร่วมหุ้นกับ คนอื่นนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ กรรมะการงาน การงานจะมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองได้เงินได้ทอง หรือได้ขยายกิจการขยายสาขา ได้มีพันธมิตรใหม่นะคะ มีผู้ร่วมหุ้นใหม่ หรือว่ามีการ ก้าวหน้าของอาชีพการงานให้เงินให้ทองหลั่งไหลเข้ามานะคะ ลาภะลาภผลได้ไพ่ Justice นะคะ ลาภผลจะมาจากอำนาจวาสนาบารมีนะคะ ผลประโยชน์ที่หลั่งไหลเข้ามา มีคนมาตอบแทนนะคะ การช่วยเหลือ หรือว่าจะเป็นลักษณะของการที่เรามีอำนาจเลยเอื้ออำนวยผลประโยชน์นะคะ โชคลาภเข้ามามากยิ่งขึ้นค่ะ วินาศก็คือในเรื่องของความเสียหายนะคะ ต่างๆ ระวังจะขัดแย้งกับผู้หญิงที่เป็นคนเก่งคนแกร่ง working woman นะคะ หรือคนที่อยู่ใน ตำแหน่งที่อาจจะเป็นเจ้านายนะคะ หรือว่าเป็นรุ่นพี่ต้องเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยยืดหยุ่น ไม่ค่อยหยวนนะ แล้วก็เลยอาจจะทำให้มีความขัดแย้งกับคุณกรกฎได้ค่ะ สำรับที่2ค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ ในไตรมาสแรก 65 นี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง ขอคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะ Four of Wands, The Moon, Nine of Cups, Strength, Queen of Wands, Eight of Pentacles Nine of Cups King of Wands Ten of Cups คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะว่าไม่ต้องไปกังวลนะคะในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงานจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือทำให้คุณเนี่ยรอดพ้นจากอุปสรรคในเรื่องของการงานใครที่หางานอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้งานเพราะคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ามีคนช่วยให้คุณได้งานนะคะธุรกิจการงานจะมีความสำเร็จนะคะโดยที่มีคนที่มาเอื้อประโยชน์ให้หรือมีหุ้นส่วนเข้ามาช่วยหรือมีคนที่จะช่วยเหลือนะคะด้วยความรักหรือว่าด้วยเสน่หาต่างๆนะคะก็ถือได้ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนเข้ามาช่วยประคับประคองทำให้ธุรกิจการงานมันราบรื่นมันมั่นคงและมันประสบความสำเร็จไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรมากค่ะ ต่อไปค่ะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะว่าการหาเงินนั้นสำหรับชาวกรกฎนั้นนะคะจะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองด้วยความสามารถด้วยความเก่งด้วยความที่เป็นคนอึดสตรองอดทนและขยันขันแข็งนะคะคุณจะหาเงินได้เยอะนะคะในช่วง3เดือนนี้ขอให้ขยันขอให้มีความตั้งใจจริงนะคะแล้วก็น้ำขึ้นให้รีบตักถ้าช่วงไหนงานเยอะเงินเข้ามาเยอะก็ขยันอดทนหน่อยทนเหนื่อยหน่อยค่ะผลิตงานทำงานนะคะขายของหรือคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตามหรือคุณจะทำงานประจำก็ตามนะคะคุณอาจจะมีรายได้พิเศษเข้ามานะคะก็เปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้แสดงความสามารถค่ะทำงานหลายๆอย่างนะคะขายของออนไลน์ไปด้วยก็ได้หรือจะลงทุนในเรื่องของการ ซื้อหุ้นซื้อกองทุนรวมซื้อ เหรียญดิจิตอลต่างๆแต่ก็ต้องมีความรู้ด้วยนะคะก็ศึกษาหาความรู้ค่ะนะคะไม่มีอะไรที่เราจะรู้เองตรัสรู้เองโดยที่ไม่ต้องไปศึกษาหาความรู้ถ้าสนใจเรื่องการลงทุนก็ต้องไปศึกษาหาความรู้คุณเก่งคุณสามารถอยู่แล้วค่ะก็หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองดวงเปิดในการหาเงินแล้วก็ ยิ่งทำมากยิ่งได้มากยิ่งเปิดโอกาสทำหลายๆอย่างก็จะมีเงินเข้ามามากยิ่งขึ้นขอให้ขยันอดทนนะคะ ความรักความสุขจะพบกับความสำเร็จนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานบางคนอาจจะได้รับข่าวดีได้มั่นหมายได้แต่งงานหรือไปร่วมงานเฉลิมฉลองการแต่งงานของญาติพี่น้องเพื่อนฝูงได้นะคะก็พบกับความสุขนะคะมีเกณฑ์เฉลิมฉลองในเรื่องของความสุขของการแต่งงานนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เห็นดีเห็นคล้อยนะคะกับความรักที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ได้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดีคนที่ดีหรือได้แฟนนะคะคนที่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่ช่างพูดช่างคุยช่างเอาใจดูแลนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาขอไพ่ Oracle ได้ช่วยแนะนำนะคะ ให้กับชาวกรกฎค่ะ สำรับนี้นะคะก็คือ Angel and Ancestor นะคะ เป็นไพ่ Oracle ที่จะ Guidance ให้คำแนะนำ ให้ข้อคิดให้คำแนะนำนะคะ Oracle บอกว่า mountains นะคะ stand your ground หมายความว่าให้คุณนั้นมีความมั่นคงนะคะ ในตัวเองเชื่อมั่นในตัวเอง และแสดงความสามารถที่มันแฝงอยู่ให้ปรากฏออกมานะคะ คนเราจริงๆเนี่ยความสามารถที่เราเห็นที่เราอยู่บนน้ำเนี่ยนะคะ เหมือนภูเขาเนี่ยมันจะมีแค่นี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะความสามารถลึกๆที่ซ่อนอยู่ข้างในของคนเราเนี่ยมีลึกมากเยอะมากนะคะ เหมือนคนที่ บ้านไฟไหม้อะแล้วตกใจมากเลยแล้วอุ้มตุ่มน้ำเนี่ยวิ่งออกนอกบ้านไปได้เนี่ยนี่คือความสามารถแฝงที่อยู่ในตัวตนของมนุษย์เรานะคะ ดังนั้นให้เอาความสามารถที่มันซ่อนอยู่นั้นออกมานะคะ ให้กลายเป็นสิ่งที่สร้างประโยชน์ให้กับตัวคุณนะคะ สร้างเงินสร้างทองสร้างรายได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นมั่นคงขึ้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปเรื่องของความรักบ้างค่ะ Oracle สำหรับ The Romance Angel สำหรับนี้นะคะ The Romance Angel ได้ใบนี้ค่ะ You deserve love You deserve love คุณคู่ควรกับความรัก ถึงเวลาละที่จะมีความรักสักทีนะคะ คุณคู่ควรกับความรัก ควรที่จะมีรักได้แล้ว You are lovable นะคะ ก็คือคุณคือความรัก รักตัวเองอย่างแรกเลยนะคะ ไม่มีใครรักเรามากที่สุดเท่าตัวเราเองหรอกค่ะนะคะ รักตัวเองดูแลตัวเองนะคะทำให้ตัวเอง มี สิ่งดีๆนะคะ ได้กินดีอยู่ดีแต่งตัวดีนะคะ ให้ความรู้หาทักษะประสบการณ์พัฒนาตัวเอง แล้วจากนั้นถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะมีคนเข้ามารักคุณนะคะ เพราะ you deserve love คุณสมควรที่จะถูกรักค่ะ ต้องมีความรักแน่ๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบรักได้มีความรักแน่ๆ แต่ก่อนอื่นต้องรักตัวเองก่อนค่ะ ต่อไปค่ะ จะเป็นในเรื่องของBuddha Wisdom นะคะ ในเรื่องขององค์เทพต่างๆค่ะ องค์เทพที่มาปกปักรักษาหรือว่าส่งผลต่อดวงชะตาของชาวกรกฎในช่วงนี้จะเป็นองค์เทพใด ท่านต้องการสื่ออะไรให้กับชาวกรกฎ ได้องค์นี้มาค่ะ องค์นี้คือเป็นองค์เทพผู้หญิงนะคะ เป็นองค์เทพผู้หญิง ท่านบอกว่า life will be an adventure if you let it unfold from within ชีวิตเนี่ยมันตื่นเต้นท้าทายนะ มันไม่ได้น่าเบื่อ ชีวิตมันมีอะไรเยอะแยะมากมาย ให้เราต้องเรียนรู้ ให้เราต้องผ่านมันไปทั้งเรื่องยากๆ เรื่องง่าย เรื่องทุกข์ และเรื่องสุข ดังนั้นนะคะ ให้เราเนี่ย สู้ชีวิตต่อไป ผ่านเรื่องราวต่างๆ ต่อไป เป็นประสบการณ์ เป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้ และเราจะเข้มแข็ง เก่งขึ้น แกร่งขึ้น จากบทเรียนที่เราได้เรียนรู้ในชีวิตของเรา จากประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้ ทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีค่ะ เรียนรู้กับชีวิตแล้วคุณจะเก่งและแกร่งขึ้นนะคะ เอาละค่ะ ก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สำหรับการทำนาย 12 ราศีนะคะ ใน Channel 9 Tarot พยากรณ์ by ครูเอ วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ขอให้คุณทุกคนโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ